แม่คือเวลาทําคดีชนสูตรพิกศพเนี่ยนะครับมันก็มี2ประเด็นเพราะว่าไอ้พุ่งกับโจ้เนี่ยเสียชีวิตอยู่ระหว่างการควบคุมของเจ้าหน้าที่ราชทันมคือเสียชีวิตในเรือนจำนะครับคดีนี้เจ้าพนักงานเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ตํารวจอายการเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองและแพทย์เนี่ยต้องร่วมกันไปตรวจสภาพที่เกิดเหตุและทําคดีโดยหลักการทําคดีเขาจะให้ตาหํารวจเนี่ยเป็นหลักนะครับและอายาการจะให้ข้อแนะนํานะครับ หนึ่งต้องพิสูจน์สันนิษฐานว่าหนึ่งเขาฆ่าตัวตายเองหรือมีผู้อื่นทำให้ตายกรณีถ้ามีผู้อื่นทำให้ตายเนี่ยนะครับถ้าผู้อื่นทำให้ตายเรือนจำจะต้องเปิดกล้องวงจรปิดทั้งหมดว่าก่อนที่ผูมกับโจจะเข้าไปอยู่ในห้องเนี่ยมีใครเข้าไปอยู่ก่อนไหมนะครับหรือว่าผูมกับโจเข้าไปแล้วมีใครเข้าไปไหม ซึ่งทางเรือนจําเขาก็บอกแล้วท่านรัฐมนตรีทวีสอดสองบอกแล้วว่าให้เรือนจําเปิดกล้องวงจรปิดทั้งหมดในรอบไทม์ไลน์24ชั่วโมงเลยนักข่าวก็ไปดูกันอะไรที่มันเป็นภาพนิ่งๆไม่มีคนเคลื่อนไหวก็ให้เดินเร็วๆไปสปีด8สปีด12อะไรก็ได้แต่ถ้ามีคนก็สตินภาพเอาไว้แล้วก็ดูว่าใครเป็นคนเดินเข้าไปเพราะบาดแผลที่คุณหมอชนสูตรออกมาเนี่ยมันมีร่องรอยรัดทําให้ขาดอากาศหายใจนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าร่องรอยเนี่ยมันเป็นปมไปถึงข้างหลังหรือเปล่าคือคนถ้าเอาผ้ารัดแล้วก็ดึงแขนมาสองคนน่ะหรืออีกคนนั่งค่อมแล้วก็ดึงเข้ามาหรือผูกเป็นปมไปแล้วแล้วก็ดึงเข้ามาเพราะมีบาดแผลที่ที่บริเวณมือด้วยไนงะถ้าบริเวณมือเนี่ยก็ต้องดูว่าที่เขาอ้างว่า จากการตัดแล้วศพมันล้มมาแล้วทาให้เกิดบาดแผลบาดแผลก่อนตายหลังตายไม่เหมือนกันซึ่งแพทย์เขาจะเก่งกว่าเราเขาจะตรวจสอบได้ถ้าเกิดว่าเขาฆ่าตัวตายจริงก็ต้องไปดูในกระเพาะว่ามียาพิษยานอนหลับอะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้มันจะได้กระจางชาวบ้านและสื่อมวลชนจะได้เข้าใจไนงะว่าไอ้โจ้เนี่ยฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่าถ้าฆ่าตัวตายจริงมันก็จบ นะครับจบส่วนให้ภาวะความกดดันที่เขาโดนซ้อมมาก่อนอันนั้นเขาแถลงมาว่าไอ้โจไปถอนเรื่องแล้วถอนเรื่องแต่ความผิดมันปรากฏผู้บังคับบัญชารับทราบก็ลงโทษทางวินัยกับทางไอ้คนก่อเหตุไปผู้คุมที่ก่อเหตุไปนะครับเรื่องมันจบผมเองในฐานะที่เคยทำสำนวน แบบนี้มาแล้วพอมีประสบการณ์แบบนี้เราก็ตั้งข้อสงสัยไม่ใช่ไปกล่าวหารล้จะทันนะโอกาสเป็นไปยากที่ใครจะจับไอ้โจ้ไปผูกคอแบบนั้นนะครับโอกาสเป็นไปได้ได้ยากแต่ว่ามันต้องพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยตำรวจเวลาทําสํานวนก็ต้องสงสัยทุกประเด็นสงสัยทุกประเด็นและตัดไปทีละประเด็นประเด็นประเด็นไปนะครับ อย่างนี้สุดอย่างนีสุดตัวค่ะที่บอกว่าจุดที่มันมีการผูกอะค่ะมี็คนปกติอาจจะต้องยืนทําไหมแต่นี่เป็นลักษณะของการนั่งแล้วก็เหยียดเราไม่รู้เราไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุนะว่าผ้ามันสั้นมันยาวขนาดไหนนะครับถ้ามนุษย์ปกติเนี่ยไอ้นั่งตายหรือนอนตายหรือกั้นหายใจตายเนี่ยมันเป็นไปได้ยากถ้าคนจะผูกคอมันก็ผูกสูงหน่อยเพื่อทิ้งน้ำหนักมาแป๊บเดียวมันก็15วินาทีมันก็จะหมดสติแล้วนะ แต่ว่าพอมันนั่งตายเนี่ยมันยืดตัวหน่อยมันก็หายใจได้เลยนะครับอะไรที่มันผิดปกติถามว่าเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ถ้าเขาบอกผ้าสั้นแล้วมันมัดลําบากมันต้องไปทดลองทดสอบพนักง,งานสอบสวนต้องไปดูที่เกิดเหตุซ้ําและจุดสําคัญก็คือผ้านั้นน่ยถ้าโจ้มันผูกคอตายเอง d n a โจ้ต้องติดใครเป็นคนไปตัดไปแกะใครเป็นคนช่วยอาจจะมีคนหนึ่งสองคน ก็แยก DNA ออกมาแต่มันมี DNA คนที่4เข้าไปนะครับมันก็สอบพิรุษได้นะครับเราก็ต้องเคลียร์ให้มันสิ้นสงสัยนะครับในการสอบสวนอย่าลืมว่าตำรวจอายการศาลร,รัชทั์อยู่ในกระบวนการยุติธรรมนะถ้าเราตอบไม่สิ้นข้อสงสัยแล้วเนี่ยมันจะทำให้ชาวบ้านเขาขาดความเชื่อถือในกระบวนการยุติธรรมนะครับถ้าเขาขาดความเชื่อถือเนี่ย มันก็มาใช้หลักกฎหมายในการปกครองดูแลชาวบ้านไม่ได้ครับท่านคะในฐานะที่เคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาเนี่ยเ็นบอกว่าจริงๆแล้วอดีอตครอบับโจ้เนี่ยก็อาจจะไม่มีความใจเด็ดพอที่จะมาฆ่าชีวิตเอ้ยอผมมองว่าไอ้โจ้เนี่ยมันใจไม่ถึงที่จะไปฆ่าตัวตายหรอกโดยส่วนตัวนะแล้วก็มันติดมาเนี่ยมันนิ่งแล้วมันติดมาสามปีกว่าไอ้ภาวะความกดดันเนี่ยมันยากนะครับมันยากนะครับถูก สารพิาพากษาอาหารชีวิตลดเหลือจำตลอดยึดซับไปหมดเนื้อหมดตัวแล้วมันน่าจะไปฆ่าตัวตายตอนโดนยึดซับหรือโดนสารตัดสินใหม่ๆนะครับแต่ปล่อยยาวมากระทั่งเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุเมียก็ไปเยี่ยมไม่ได้มีส่ออาการเลยว่าจะฆ่าตัวตายยังคิดวางแผนชีวิตว่าออกไปจะทำอย่างไรดีจะสู้คดีอย่างไรดีมันไม่ได้ส่อเหตุว่าจะฆ่าตัวตายแต่ผมก็มาสงสัยประเด็นหนึ่งนะ ประเด็นหนึ่งที่อาจจะทําให้เขาคิดสั้นคืออาจจะเศร้าในชีวิตอ่ะคือคําสั่งแต่งใต้โยกย้ายตํารวจมันเพึ่งออกไงเขาเป็นนักเกรยียนในร้อยรุ่น57รุ่นเขาก็มีใครมีบางคนได้ขึ้นไปร้องพุ่งครับการมีบางคนก็ได้ดีอาจจะไปเศร้าก็ได้ว่าเอ้ยเพื่อนไปได้ดีกันหมดแล้วเราและชีวิตทําไมตกต่ําอย่างนี้เขาอาจจะคิดสั้นก็ได้มันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางอ่ะผมยังไม่ได้ให้น้ําหนักไปทางไหนนะว่า ฆ่าตัวตายเองหรือถูกฆาตกรรมนะครับท่านเลว่าได้คุยกับทางครอบครัวไหมครับไ,ไม่ได้คุยเลยเขาเคยติดต่อมาขอให้ผมช่วยเหลือผมบอกผมไม่เกี่ยวข้องผมไม่เกี่ยวข้องนะครับถามว่าไอ้โจ้เนี่ยเขาไปก่อเหตุก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่มันใจคอโหดร้ายก่อเหตุเพราะจับผู้ต้องหาย,ยาเสพติดได้แต่เสือกเอาถุงดำไปคุมเขา นะครับแล้วก็คุมแล้วก็ไม่ได้รู้ว่ากี่นาทีอะไรเงี้ยปล่อยจนกระทั่งเขาขาดอากาศหายใจตายไปบางคนก็บอกมองเป็นเรื่องเวรกรรมแต่มันก็บอกตอนมันมอบตัวรับสารภาพมันก็บอกว่าผมสั่งลูกน้องเองนะลูกน้องไม่เกี่ยวนะก็ถือว่ามันก็เป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับหลังจากนี้ครับเราจะติดตามไหมว่าคดีมันเป็นยังไงเพราะก็เป็นอดีลูกน้องเนาะไม่ไม่ครับเป็นหน้าที่ของและเรื่องเนี้ยทาง แลฐมตริว่าการกระทรวงที่ทมออกมาเคลื่อนไหวนะครับซึ่งผมเคยเรียนผ่านช่องทางไลฟ์ผมช่องโจโลเลวัตกินเกสสอนเนี่ยน,นะว่าทําไมไม่เอากล้องมาเปิดล่ะท่านก็ออกคําสั่งไปแล้วว่าให้กรมราชัรรเนี่ยเปิดนะครับใครผิดก็ลงโทษไปท่านก็สั่งลงโทษย้ายออกไปและไม่ให้มีหน้าที่และอํานาจในแดนนั้นนะครับแล้วก็ตั้งกรรมการสอบสวนทังวินยัยเด็กผิดก็ต้องลงโทษกันไปมันอดไม่ได้ที่ว่าผู้คุม ในเรือนจํากับผู้ต้องหาหัวแข็งกระด้างกระเดือ่องอาจจะกดการลงโทษอาจจะตบไปบ้างต่อยไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรไงนะนะแต่ท่านว่าด,วด้วยความที่เป็นลูกน้องนิสัยใจคอเขาเขาเป็นอย่างนั้นจริงไหมครับแบบอาจจะไอ้โจ้เนี่ยคือเราไม่รู้กับผมเนี่ยเขาจะนิ่มกับคนที่แข็งกว่าเขาจะนิ่มแต่คนที่ เขามองไอ้ตำรวจเนี่ยมันมองผู้ต้องหาเนี่ยเป็นลูกไล่มันอยู่แล้วพอไปทำผิดในเรือนจำก็บอกเฮ้ยมึงมาสู่บุรีได้ไงมึงทำงั้นได้ไง <rib il S 1> คิด,ดว่าตัวเองยังเป็นตำรวจอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไอ้พวกนั้นก็ถือว่า, <โฆ S 2> ววาเฮ้ยนักโทษเท่ากันมาเสือกทำไมนะครับมันก็ทะเลาะบาอแหวงต้นเหตุมันมาจากตรงนั้นก่อนไม่ใช่มากับผู้คุมก่อน,ผ,อนผู้คุมก็อาจจะไปห้ามอาจจะมีการเถียงกันอะไรกันก็ถือว่ากูก็มีเส้นมีสายเหมือนกันนะ ผู้คุมก็อาจจะระงับยับยั้งอารมณ์ไม่อยู่อาจจะเกิดเหตุอย่างนั้นจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้เราไม่รู้นะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับในส่วนของการดําเนินการของราชธรรมนะคะหลายคนก็คุบอกว่าหากใครเข้าไปในเรือนจําแล้วหากถูกผู้คุมกระทำอย่างงี้การตรวจสอบเนี่ยก็เหมือนแบบมันยากยากไม่มีกระบวนการที่ชัดเจนเรามองไงบ้างคะเรื่องนี้มันยากนะในเรือนจำเนี่ยเขาก็มีกฎระเบียบคือเขาต้องดูเรือนจำมีความ ต้องคิดว่าผู้ต้องหาใหญ่ๆห,หรือมีที่พลมากๆจะแหกคุกวางแผงแหกคุกเขาก็ต้องมีกฎระเบียบเขาตำรวจจะเข้าไปสอบพยานคนนั้นคนนี้ถามว่านักโทษใครที่เห็นเหตุการณ์จะกล้าให้การล่ะในเมื่อมันจะต้องติดคุกอยู่ต่อไปแล้วมันจะต้องอยู่ในความคว,มควบคุมดูแลของพวกกุมเดี๋ยวก็โดนกระทืบไตห่าสิมันก็ต้องเอาตัวรอดสู้บอกไม่เห็นถ้าดีกว่า ก็มีการเสนอว่าให้อัยการมาร่วมตรวจสอบคดีนี้อะไรงี้คดีนี้อัยการต้องมาร่วมอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นคดีชัน,นสูตรที่ศพตายอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานอัยการกับตำรวจต้องเข้าไปแต่เวลาจะไปดูที่เกิดเหตุก็ต้องแจ้งผู้จัดการเรือนจําเขาไม่อนุญาตก,ก็น,นั่งรอข้างนอกนะมันก็เดินยากนิดนึงนะแต่ว่าท่านรัมุตรีท่านก็สั่งแล้วว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเขาจะเข้าไปเวลาไหนอะไรอย่างไงก็ต้องนั้นแล้วก็ นอกจากตัว DNA แล้วผมก็ฝากคุณหมอที่ทำการตรวจชันสูตรด้วยว่าล่องรอยรอยลัดเนี่ยมันเข้ากันกันกบผ้าตามที่ท่านบอกเนี่ยก็ถูกแต่ดูปมข้างหลังหน่อยเถอะเราสันนิษฐานจะได้ตัดข้อว่าคนอื่นทำร้ายให้ตายไปอาจจะผมนั่งค่อมแล้วก็เอาเอาผ้าดึงเข้าไว้กดซ้ายขวาเนี่ยสิบห้วินาทีแม่งก็สลบแล้ว หรือผูกเรียบร้อยแล้วมีคนจับแขนดึงเนื่องจากที่ผมพูดประเด็นนี้คือมันมีที่คุณหมอบอกว่ามีบาดแผลที่แขนนะครับบาดแผลที่แขนนะครับถ้าบาดแผลมันเกิดก่อนตายหลังตายมันแตกต่างกันหมอเขาพิสูจน์ได้อยู่แล้วคุณหมอก็ดูให้ละเอียดหน่อยตรงนี้นะครับ